ไม่เห็นนานเลยดีค่ะพี่นันสวัสดีค่ะดูท่ายืนกับตันมากเลย
อุ้ยเห็นบ่อย ใจเย็นใจเย็น
จริงเหรอ
โบฝากสวัสดีแม่ด้วยนะ
จ้าเจอกันบ๊ายบาย
พ่อดูหามิวดิ
รีบเดินขึ้นไปซื้อน้ำเขาเขาอาชีพแบบรุนแรงมากแบบน่ากลัวมาก
เงยหน้าขึ้นมองป้ายสูงสูง
อุ้ยค่ะเป็นไรอ่ะ
แต่ถ้าพี่ฮัชชิวนี่แรงกว่านะ
โบไม่เห็น เออเลยเขาขุนมานิดนึง
อ้าวสวัสดี
เลี้ยวเข้ามาเลี้ยวเข้ามาเลี้ยวซ้ายเข้ามาเจอเซเว่นเลี้ยวซ้าย
ใกล้ละใกล้ละใกล้เจอละที่เนียน
เออเจอเซเว่นเลี้ยวซ้ายแล้วเร็วเร็วเร็วเลี้ยวซ้ายแล้ว
ไหนไหน
เออเจอเซเว่นเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเสร็จเจอครัวชุมสายเลี้ยวขวา
บางคนจะโทรไปไหมคะ
ตรงเข้ามานิดนึงดิ เออแล้วตรงนั้นมาเสร็จเราก็จะเจอเซเว่นแล้วก็เลี้ยวซ้าย
เนี่ยกระจกรถฟ้ากับฟ้าหลอก
โตโต โต
หลอกว่า
โต อะไรเขาเดินไปไหนกัน
โตเออโต ที่บ้านอยากจะบอกว่าที่บ้านมีแบบเต็มมากเพราะพี่เขาไปซื้อแบบตุนไว้เยอะมากตอนนี้แบบเหลือเยอะมากที่บ้านมีแต่
เยอะมากแป๊บเดียวที่เนียน
จริงเหรอ
ที่บ้านมีแต่ โบมันก่อนซื้อมาไม่ทัน
กินมากินมา
มาเบอรี่เป็นแบบที่ซื้อให้ มันเป็นอย่างเงี้ยแต่มันเป็นมาเบอรี่ของ
มิวทัน มิวก็มาเมื่อกี้
ดอดอ
เสี้ยววินาที เฮ้ย
ฟ้า
อุ้ย
อ๋อ
อ๋อ
ยังไม่ได้อัดเลย
ไม่เป็นไรยังไม่ได้ยิน
เอาเหรอ
เอาเอาเอา
อ่าถ่าย
คือตอน
เอา